Three, two, one.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึง Wall Street English อี พี สามทับหกเดินทางมาเกินครึ่งแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงหัวข้อ Complementary Class นั่นเองนะคะ คือหัวข้อนี้จะบอกว่ามันเชื่อมกับการเรียนใน Speaking Center Digital Book Encounter นั่นก็คือการสอบ มันเชื่อมยังไงก็คือมันเหมือนกับว่าระหว่างที่เรายังไม่เจอการสอบที่เรา book ไว้ เราจะต้องมีการ join class join class ก็คือเข้าร่วมคลาสต่างๆ ที่แบบว่าเป็นคลาสเสริม เป็นคลาสที่ทำให้เราเพิ่มพูนความรู้ โดยคลาสที่ชื่อว่า complementary class เนี่ย คือในในเขาเรียกว่าในความหมายของมันอ่ะ มันคือการเสริม การประกอบ การทำให้เข้าใจขึ้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งก็ถูกต้อง นั่นก็คือมันจะเสริมบทให้เราเข้าใจมากขึ้น ระหว่างที่เรายังไม่สอบตามวันที่เรา book ไว้ที่เราได้จองไว้อะค่ะ เราต้องทำการ join class บ้างเพื่อที่จะแบบว่าฝึกพัฒนาว่าแบบฉันต้องรู้เรื่องอะไร ฉันต้องเข้าใจเรื่องอะไร เราควรมีทักษะเรื่องไหน การเรียน complementary class นะคะ การเรียนหนึ่งครั้งจะได้เรียนประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงคือเต็มที่มี late ได้อะไรได้ แล้วแต่ teacher แล้วแต่นักเรียน แต่ส่วนใหญ่ก็จะคือการเรียน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ใน หนึ่ง ห้อง หนึ่งคลาสนะคะ จะมีนักเรียนได้ประมาณ แปด คนนะคะ รวมตัว teacher ก็ประมาณ เก้า ในบางครั้งที่นักเรียนล้นก็เสริมตามเก้าอี้ที่มีเสริมได้เท่านั้น คือทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่ teacher นะคะว่าเขาจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะให้สิทธิ์คนที่ book class ไว้ก่อนนะคะ คือมันสำคัญยังไง เพราะว่ามันสำคัญตรงที่เลเวลเราอะเขาจะพูดเลยนะว่าสิ่งที่เราต้องรู้อะเราต้องรู้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ เขาจะจับคู่อย่างนี้ค่ะ Wall Street Level หนึ่งถึงสองอะเนื้อหาจะใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นการเรียน complementary class นะคะ เขาจะจับว่า level three to five level six to nine level ten to thirteen อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะจับจับกันแบบเนี้ยในหนึ่งคลาสนะคะ คือบางคนก็จะถามว่า อ้าว แล้วนักเรียนจะเรียนพอเหรอ คือต้องเข้าใจอย่างที่บอกแล้วก็ในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ จะมีเลเวลเนี้ยหลายครั้งต้องดูนะคะ ตามระบบว่าเขาจัดไว้ให้วันไหน สมมุติเราไม่สะดวกวันพุธที่มีคลาส เราก็มาเรียนวันศุกร์ที่มีคลาส complementary class เพราะว่าเนื้อหาจะเป็นเนื้อหาเดียวกัน แต่สิ่งที่เตยอยากเสริมก็คือใครที่ว่างให้มาจอยทุกครั้ง พยายามเข้า เพราะบางทีเราเจอ teacher ที่แตกต่างกัน เข้าใจไหมเหมือนว่าวันนี้เราเจอสัญชาติอังกฤษ วันนี้เราเจอสัญชาติอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เราได้เทคนิคสไตล์การสอนจาก teacher ที่แตกต่างกัน บางครั้งเราเรียนกับ teacher ที่เป็นสัญชาติอังกฤษไม่เข้าใจ เรามาเจออัพแบบเจออีกที เจอแบบเรื่องเดิมอีก เป็นสัญชาติอเมริกาสอนแบบเฮ้ยเข้าใจเพิ่มขึ้น หรือแบบจากที่งงก็เข้าใจ เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ย เพราะว่า teacher แต่ละคนนะคะจะมีเทคนิคการสอนไม่เหมือนกัน แต่ทางนี้ทางนั้นก็พูดเลยว่าน่าจะเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์แทบจะทุกคนแน่นอน เพราะว่าตัวเตยก็ไม่ได้ฉลาดอะ ก็ยังเข้าใจเลยอะที่เขาสอนอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งแรกอาจจะเออเอองงหน่อย แต่ครั้งสองเราเรียนมาเอ้ยเรา get แล้วว่าอารมณ์ประมาณนี้อย่างนี้ ในส่วนของเนื้อหาที่เรียนนะคะ ก็จะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับเลเวลนั้นเลยว่าเราอะจะเจอแบบเลเวลที่จับคู่เลยว่าเฮ้ยพอเลเวลหกถึงเก้าเราจะเริ่มเรียนศัพท์เกี่ยวกับธุรกิจมากขึ้น เขาก็จะค่อนข้างที่จะให้เรียนเกี่ยวกับการพูดที่เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยการเขียนอีเมลอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่คลาสในวันนั้นว่าเราจะเจอ topic ของเลเวลไหนเรื่องอะไร แต่ในเลเวลไหนก็คืออยู่ในหกถึงเก้านี่แหละอะไรอย่างเงี้ยตามเลเวลนั้นๆที่เราอยู่งงไหมอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกถ้าแบบว่างงอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่พยายามให้เห็นภาพเดี๋ยวจะแปะภาพให้ดู ในการเรียนอันนี้เตยก็ไม่มีวิดีโอเหมือนกัน เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบโดนเขาดุ teacher เขาจะค่อนข้างที่จะแบบตั้งใจเรียนสิอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือไม่ได้ดุนะแต่แบบว่าเขาจะจบจบแบบตลกตลกนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเรียนก่อนอย่างนี้ แต่ว่าแอบถ่ายลง story อยู่นะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูนะคะ
ค่ะทุกคนภาพนี้นะคะก็เป็นภาพที่ทาง Wall Street English นะคะใช้ในการแบ่งเลเวลนะคะ โดยทุกคนนะคะจะเห็นนะคะว่าจะมีเลขหนึ่งถึงยี่สิบ นะคะ นั่นก็คือเลเวลต่างๆ ที่เราได้เรียนนั่นเองนะคะ โดยเขาจับคู่ที่เลเวลหนึ่งกับ สอง คู่กัน สาม กับ ห้า คู่กัน หก กับ เก้า คู่กัน สิบ กับ สิบสาม สิบสี่ กับ สิบเจ็ด และ สิบแปด กับ ยี่สิบ นะคะ นั่นก็คือการจัดเรียงตามนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีภาษาอังกฤษนะคะอยู่ข้างล่างตัวเลขนะคะว่าระดับนี้เรียกว่าอะไรนั่นเองค่ะ เวลาเรียน complement นะคะ เขาก็จะบอกว่า complementary class level three to fiveอันนี้นะคะใช้เหมือนกันทุก center เลยนะคะ การจัดเรียงแบบนี้ เพราะว่าเนื้อหานะคะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะคะของแต่ละเลเวล และนี่นะคะก็เป็นห้องเรียน Complementary Class ที่ Wall Street English สาขารังสิตนั่นเองค่ะทุกคน ก็คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะมีเป็นคลิปนะคะ แต่ว่าติดหน้า teacher นะคะ ก็กลัวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยเอาเป็นภาพห้องเรียนมาให้ดูกันคร่าวๆนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าจะมีเก้าอี้ตัวใหญ่ๆน่ะ นั่นแหละคือของ teacher นะคะไว้นั่ง แล้วก็จะมี iPad ของ teacher อุปกรณ์ของ teacher ที่ใช้ในการเตรียมการสอนนะคะ แล้วก็จะเป็นเก้าอี้นั่งของ student ของนักเรียนนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะคลาสนี้เนี่ยต้อง book นะคะ และเขาจะให้สิทธิ์คนที่ book ก่อนนะ ยกเว้นตามจำนวนเนี่ยมีไม่ถึงนะคะ ก็สามารถเข้ามาจอยได้เลยค่ะ แต่กรณีที่คนเต็มแล้วนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ teacher นะคะว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตนั่นเองค่ะ
สำหรับการเรียน complementary class นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ teacher เน้นมาว่าสำคัญต้องจอย บ่อยได้แค่ไหนก็มาจอยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเชื่อมกับการต้องไปสอบ encounter แล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้ เพราะว่าเลเวลเนี่ยควรมีความรู้ระดับนี้ ควรรู้ระดับนี้แล้วว่าเฮ้ยเราต้องรู้เรื่องแบบนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะ เลยต้อง fix นิดนึงว่าถ้าว่างก็มาจอยเถอะอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเตยก็ขอจบการรีวิว อี พี สามทับหกเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ อี พี หน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย